สวัสดีสมาชิกนะครับชวนชมรถสวยพร้อมใช้งาน 1 คันนะครับ ทนทานใช้ง่ายดูแลสบายกับ Toyota Vios นะครับ คันนี้ปี 2012 มือเดียวป้ายแดงครับ ดูแลศูนย์เช็คศูนย์ตลอดครับ ใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับ 159,000 บาทนะครับ ผ่อน 3,500 โดยประมาณนะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับมินบุรีครับ เครดิตดีออกรถ0บาทได้เลยครับ รถสภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ เป็นโฉมไมเนอร์เชนนะครับ นี่เลยครับ รถพร้อมใช้เอกสารครบนะครับ มาชมเช็คทดลองขับนะครับ อยู่มินบุรี บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย จัดส่งทั่วไทยนะครับ ทนทานใช้ง่ายดูแลสบายนะครับ สีสวยเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ ไมล์แท้ 123,000 กิโลเมตรนะครับ เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ เครื่อง 1,500 ตัว E นะครับ คันนี้ปี 2012 ครับ ภายในก็เป็นเบาะหนังนะครับ Center Lock Airbag ABS นะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวา ปรับไฟฟ้าครับ โดยรวมรถพร้อมใช้และก็สวยนะครับ ไมล์แท้ดูแลศูนย์ ใครอยากได้ใช้งานนะครับ จะสดจะผ่อนเตรียมตัวได้เลยครับ เครดิตดีออกรถ0บาทเหลือเงิน 5-6 หมื่นก็จัดให้ได้นะครับ ใครพร้อมนะครับมาชมได้ครับ สมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทาง เราบริการจัดไฟแนนซ์ให้นะครับ แล้วก็มีบริการจัดส่งนะครับ ถ้าท่านสนใจนะครับ มาชมได้มาเช็คได้นะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกนะครับถ้ารถทนทานใช้ง่ายดูแลสบาย Vios เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ ประหยัดแล้วก็ราคาไม่แรงครับ คันนี้เครื่อง 1,500 น้ำมันเบนซิน 9195 นะครับ สวยนะครับ ราคาสภาพน่าสนใจ ที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจนะครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ เราคัดและเช็คมาให้นะครับทำหน้าที่นำเสนอ ส่วนหน้าที่การตัดสินใจเป็นหน้าที่ของสมาชิกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ถ้าท่านกำลังหารถใช้งานนะครับ 159,000 บาท เครดิตดีออกรถ0บาทนะครับ สีสวยๆ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ชุดแต่งรอบคัน มาชมได้มาเช็คได้ ทดลองขับได้เลยครับ จะสดจะผ่อนโทรเจรจา โทรสอบถามแล้วนะครับ เบอร์นี้นะครับ โทรได้ไลน์ได้ติดต่อมาได้เลยครับ รถสวยๆ แบบนี้นะครับ Toyota Soluna Vios เครื่อง 1,500 เกียร์ออโต้ปี